ของกินบ้านเฮา จิโป่มจิหล่อ มาร้อยเท่าใดครับมื้อนี้
100 ต่อ 130 บาท
100 ต่อ 130นะครับ อยู่ประตูฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ประตูฝั่งทางเข้า มื้อนี้100 ต่อ 130เด้อครับ จิหล่อครับ สินค้าการค้าการขายเช้านี้ครับ ปลา <laughs> เป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับนะ กองจักบาทครับ กอง50 บาทครับพี่น้อง เป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับเนาะ ปลาย่อนก็มีนะครับพี่น้องปลาย่อนปลาเนี่ยอ่อน ปลาย่อนหน่อย เป็นโลนะครับ ขายเป็นโลปลาย่อน โลละ150 บาท ประตูทางเข้าฝั่งทิศตะวันตกนะครับพี่น้อง สินค้าการค้าการขายหลากหลายอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ เช้านี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าวันจันทร์นะครับ อยู่ตลาดเช้าวัดประชาเกษมครับ ตลาดเช้าวันจันทร์ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสินค้าการค้าการขายครับเช้านี้ นะครับ ตัวนี้เป็นพวกของแห้งนะครับ อาหารแห้ง ปลาแห้ง อาหารทะเลแห้งครับ
เอามาให้ค่อยดิค่อยจะดึงออกง่ายดิ
ของกินผู้เฒ่าครับพี่น้อง หมากครับ ของกินผู้เฒ่าบ้านเฮาครับ มีหมากมีพลู ที่แม่ขายหมากขายพลู เห็ดครับฝั่งนี้เห็ดบด มีเห็ดบดครับพี่น้อง ปกติแล้วจะอยู่ฝั่งทางทิศเหนือนะครับพี่น้องก็จะมี ของขายบ้านเฮาอยู่ อันนี้ลองกองเนาะ6 โล 100นะ <laughs> ผลไม้ก็มีครับ สินค้าการค้าการขายหลากหลายอยู่ครับ แต่ว่าก็เป็นเงียบๆจักหน่อยเนาะครับ เพราะว่า งานแข่งเรือฮอดได้แล้วนะ ตัวนี้ก้อยมีครับ ลูกต่อมีครับพี่น้อง ผัก นางกลางหญ้า มีปลาหอยจูบ ปลาตอง หอยจูบมีครับพี่น้อง อีแม่หอยจูบแม่ขายจังไดครับหอยจูบ
ถุงละ20จ้า
ถุงละ20 บาทนะครับพี่น้อง ถุงละ20 บาทครับ
บาท พวกเจ้าปลูกเป็นเนาะ
เห็ดฟาง มีเห็ดฟางเห็ดบดก็มีนะครับพี่น้องเห็ดบด ป๊าดเห็ดบดเป็นคืองามจัง
จ้าเห็ดบดอ่อนจ้า
เห็ดบดอ่อนๆงามๆเลย โลเท่าใดครับเห็ดบดเดียวนี้
เห็ดบดโล200จ้า
โลละ200 บาทนะครับพี่น้อง ตลาดนัดเช้าวันจันทร์เขมราฐครับมีนะครับเห็ดบดอ่อนๆเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งอีกจักหน่อยครับ นี่เป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับพี่น้อง ไผมักซอยจุครับซอยจุมีครับมุมเนี่ย เนื้องามๆมีทั้งหมูทั้งเนื้อครับ สินค้าการค้าการขายถ้าเป็นของกินพื้นบ้านเฮาก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เป็นมุม ฝั่งทิศตะวันตก นะครับมีกล้วยมีบักถั่ว ถั่วกำใหญ่ๆ <laughs> งานครับเนี่ย ของออยไฟก็มีนะครับขี่กระบอง มีขี่กระบองมีหมวกมีหงอบ หลายๆอย่างครับ นะครับกระติบข้าวมีนะครับพี่น้องกระติบข้าว มีติบข้าวมีหวดมีซึ่งมีม้วยครับมีหลายๆอย่างหลายๆแนวครับฟัง ของใส่ ในครัวเรือนก็มีครับเป็นหวดกระติบข้าว กระด้ง มีผ้ามีเสียมมีเกลียวครับพี่น้อง นี่ครับโซนของใส่ของสอยบ้านเฮาก็มีหลายๆแนวอยู่ครับตลาดนัดเช้าวันจันทร์อำเภอเขมราฐ กระสอบหวดม้วย ฝั่งประตูทางเข้าทางทิศเหนือครับ ต้นไม้วันนี้ซึ่งรวมต้นไม้ต้นบักพริก บักฮุ่ง หลายๆแนวครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยครับผมมาแต่ประตูฝั่งทิศตะวันตกครับบางหัน พาพี่น้องเลาะเบิ่งสินค้าการค้าการขายบ้านเฮา ต้นไม้ก็หลากหลายอยู่นะครับ เบี้ยกกไม้ครับยาม มีเผือก มีมัน มีกล้วย จิโป่มครับ หน้านี้ก็ยังเป็นจิโป่มคือเก่านะครับ จิโป่ม จิหล่อ ใหม่ๆ
หัวใหม่ๆ ใส่ถุงใส่ถุงแล้วยัดใส่ถุง
นี่ครับ สินค้าบ้านเฮามื้อนี้ก็จะยังเป็นจิหล่ออยู่ จิหล่อ จิโป่มครับ ประตูทางเข้าฝั่งทิศเหนือนะครับ
เออ เขาจะขายร้อย
มา
ขายโลหนึ่ง 200
สดๆ เลยครับ ไต่สวดๆ
ร้อยเดียวค่ะ กบบ้านเฮาเด้อค่ะ
มีมันนะครับ มันแซงบ่นี่ครับ
มันแซงจ้ะ
โอ้ นี่ครับ มันเป็นแบบนี้ ผมไปซื้อมื้อนั้นหัวยาวๆ เขาเจ้าเพราะว่ามันแซง มันบ่แม่น เพิ่นตั๋วดิ
นี่มันแซง เออ แน่นอน
มันแซงมันต้องเป็นแบบ
เขาเจ้าตั๋วเจ้ามันน่ะ มันน้ำ
โอ้ มันน้ำ มันเป็นหัวยาวๆ เขาเจ้าตัดเป็นท่อนๆ
แม่น
เออ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มันแซงนะครับ มันแซงจะเป็นแบบกลมๆ กลมลอมกลมลอม สั้นๆ โอ้ เป็นหัวสั้นๆ เวลานั้นแม่มันหัวมันจะเป็นแซงเป็นอันนี้แม่นบ่
แม่น บัดนี้มันสั้นลง
โอ้
ไปขุดหมู่บ้าน
มันจะเป็นแซงคือบักม่วงคือหยังเป็นจุ่มๆ กัน
มันเป็นติ่งไป
โอ้ สมพ่อเขาเจ้าเอิ้นมันแซงเนาะ จ้ะ ตัวยาวๆ น่ะบ่แม่นเนาะครับเนาะ
อันนั้นมันนอน มันน้ำ
ผมไปซื้อมาบ้านเพิ่นว่ามันแซงครับ
<laughs>
นี่ครับพี่น้อง กบใหญ่ กบนากบเบ็ดเด้ครับ
ค่ะ กบนาจ้า
กบนา ประตูทางเข้าฝั่งทิศเหนือนะครับพี่น้อง กบ
ค่ะ กิโล
โอ้ ตัวใหญ่แฮงครับ
มันแซง 50 บาทจ้ะ
กบนาครับพี่น้อง
ค่ะ 50 บาท
ของกินบ้านเฮาครับ กบ
120 ค่ะ
มันแซงครับพี่น้อง มันจะเป็นหัวกลมๆ ที่เป็นยาวๆ มันบ่แม่นมันแซงครับ ตัวนี้เป็นมันแซง ครับ นี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านี่ครับ อยู่ที่ตลาดนัดเช้าวันจันทร์ อำเภอเขมราฐนะครับ